เหรียญ10สตางค์ปี 2500 ในสมัยรัชกาลที่ 9 คุณรู้ไหมครับว่าร้านปาหนันของเรานั้นครับรับซื้อสูงสุดถึง 30,000 บาททำไมถึงแพงขนาดนั้นนะครับวันนี้นะครับผมจะให้ทุกท่านได้ชมตัวอย่างนะครับเหรียญที่ FC ส่งมาขายเราครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านครับผมปุณพัฒน์ศิระเรืองวานิชเจ้าของร้านปาหนันนะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญ10สตางค์ปี 2500 ที่ร้านปาหนันประกาศรับซื้อมาก็แสนนานแล้วนะครับแต่ว่าบางทีมันอาจจะไม่ค่อยมีมาเท่าไหร่เนาะเพราะว่าบางคนไม่เคยได้ศึกษานานๆก็จะมีมาทีแต่ผมเชื่อว่าเหรียญนี้นะครับถ้าคุณได้ศึกษาแล้วไปหามานะครับคุณมีโอกาสนะครับรับเงินเต็มๆนะครับนะสูงสุดถึง 30,000 บาทนะครับแต่นะถ้านะบางทีอยู่ที่สภาพด้วยนะต่ำๆเนี่ยนะครับนะเน่าเน่าเยินเยินลวดลายที่แบบว่านะอาจจะไม่ชัดมีรอยเยอะๆเนี่ยนะครับว่าขั้นต่ำคือเราจะให้อยู่ราวๆประมาณ 3,000 บาทนะครับซึ่งนะการประเมินราคานั้นจะอยู่ตามสภาพเศรษฐกิจด้วยนะครับนะเรื่องของ demand supply ในช่วงนั้นด้วยนะครับนะนี่แหละนะเสน่ห์ของการเล่นของสะสมนั่นเองครับวันนี้สำหรับใครที่ดูผมจบแล้วนะครับคุณก็นะสามารถติดต่อมาขายได้ทุกช่องทางนะครับขอแค่ศึกษาข้อมูลก่อนนะครับติดต่อเรานะครับตามช่องทางนี้นะ Facebook ปาหนัน Line @ปาหนัน888นะครับร้านของเราจะเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับก็นะครับฝากดูข้อมูลของเราก่อนเนาะและต้องบอกก่อนเลยปัจจุบันนั้นมีมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเราค่อนข้างที่จะเยอะมากนะต้องฝากระวังด้วยนะครับตอนเดี๋ยวนี้นะฮะคุณมีของดีนะแทนที่จะได้ราคาเป็นแสนเป็นล้านนะครับโดนมิจฉาชีพหลอกเอาเงินไปฟรีๆบ้างโอ้ท้อใจบ้างบางทีนะครับส่งของไปให้นะมิจฉาชีพนะส่งไปปุ๊บแม่งมันชิ่งหนีหายด้วยเพราะว่าปัจจุบันนี้โดนกันเยอะนะก็คือนะตำรวจคือแบบนะก็คืองานเขาเยอะอยู่แล้วนะครับอาจจะไม่มีเวลานะครับที่จะไปตามให้เพราะฉะนั้นคุณต้องนะดูแลตัวเองครับสร้างภูมิคุ้มกันตัวเองให้มากๆด้วยนะครับระวังนะจะตกเป็นเหยื่อนะครับแต่นะครับนะอย่างร้านเรานะครับร้านปาหนันนั้นนะครับก็ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักครับมีหน้าร้านถูกต้องครับถูกตรวจสอบโดยกรมการปกครองครับทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับอย่างหลายคนอย่างเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะเมื่อเช้านี้ก็มีนะ FC นะมาจากกรุงเทพคือมาหน้าร้านเอาของมาขายก็ได้เงินไปเยอะเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีของเยอะๆจริงนะฮะแพงๆจริงหรืออะไรเนี่ยนะครับนะฮะแล้วเอามาราคานะครับนะอยากให้เราไปเราก็สามารถไปหาคุณได้ที่ต่างจังหวัดขอแค่มันคุ้มค่ารถอ่ะนะผมไม่หมิ่นกันน้อยหรอกนะขายของอ่ะกำไรอย่าง5 บาท10 บาทนี่คือผมก็เอาหมดนะอ่ะมานะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญนี้ก่อนนะครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
นะเหรียญนี้นะเป็นเหรียญที่นะ FC นะครับส่งมาขายเรานะครับนะ FC ส่งมาขายเรานะครับเหรียญนี้นะครับนะ FC ส่งมานะครับคือ นะจากเห็นว่ามาไกลจากจังหวัดภูเก็ตโอ้โหนะเหรียญนี้นะครับ FC จากจังหวัดภูเก็ตส่งมาขายเรานะครับคุณธีรนันท์นะครับก็ส่งมานะครับก็อยู่ที่ตามสภาพจริงๆเนาะเพราะอย่างปัจจุบันนะอย่างที่ท่านเห็นนะเยินๆเนี่ยเลือนๆขนาดนี้นะครับนะเราก็คิดง่ายๆเลยนะเลือนๆขนาดนี้นะครับนะก็ถามว่าขายยากขายยากก็ขายยากนะแต่ว่าหายากไหมก็หายากนะเพราะว่าอย่างเหรียญอย่างนี้นะครับเหรียญอย่างนี้นะจริงๆเนี่ยนะปัจจุบันเนี่ยขายออกนะครับนะผมบอกเลยว่าไม่เกิน 5,000 หรอกนะไม่ว่าคุณจะขายเก่งคุณจะทำราคาดีแค่ไหนนะครับคนจะซื้อคุณเนี่ยนะเขาไม่เอาเกิน 5,000 หรอกเพราะว่าอย่าง สภาพสวยกว่านี้นะครับก็ขายอยู่ประมาณ 8,000 นะแต่ถ้าเกิดอย่างนะสวยๆแบบมากจริงๆนะวิ้งวิ้งนะไม่มีริ้วรอยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับคือพวกเนี้ยนะ มันอยู่ที่ความสวยนะครับนะก็นะแต่ก่อนผมเคยขายไปในราคา 30,000 นะผมก็เสียดายนะเพราะฉะนั้นสวยๆผมก็สามารถซื้อกลับคืนมาได้ในราคา 30,000 เนาะวันนี้คุณศึกษาหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับนะเหรียญ10สตางค์ปี 2500 เหรียญนี้นะครับให้เราสังเกตอย่างหนึ่งนะครับนะนี่คือเหรียญ10สตางค์เลข1หางยาวนะวันนี้คุณหยิบเหรียญของคุณขึ้นมาครับนะ10สตางค์ปี 2500 เนี่ยคุณหยิบออกมาดูนะครับนะเลข1เบื้องต้นของคุณเป็นเลข1นะหางสั้นหรือหางยาวถ้าหางสั้นนะครับนะเลข1หางสั้นของคุณนะ จะมีขนาดนะหางเนี่ยนะหางที่ห้อยลงมาข้างล่างเนี่ยนะ จะนะเท่ากับนะเลข0เลยนะจะไม่ล้นลงมาเกินเลข0แต่ถ้าเป็นเลข1หางยาวเมื่อไหร่ครับจะล้นลงมาเกินเลข0อย่างที่ท่านเห็นอย่างนี้นี่แบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ เนี่ย เป็น10สตางค์ปี 2500 ครับซึ่ง10สตางค์ปี 2500 นั้นนะครับก็จะมี2บล็อกเนาะเลข1หางสั้นและเลข1หางยาวครับแต่ปัจจุบันนั้นเทคโนโลยีการปลอมมันก็จะเยอะเนาะนะก็ต้องดูหลายอย่างนะครับมาเป็นอย่าง ต้องเอามาประกอบกันครับสำหรับนะ10นะสตางค์เลข1หางยาวนะครับจะมีทั้งทองแดงทองเหลืองด้วยนะครับถ้าทองแดงเนี่ยนะครับบล็อกทองแดงเนี่ยนะบล็อกโลหะทองแดงนี่ก็คือจะเล่นกันไม่แพงนะฮะจะสวยๆเนี่ยเคยขายได้ก็ประมาณ1,000 กว่าบาทอะไรอย่างนี้นะเพราะว่ายังหาง่ายนะแต่ตัวที่มีราคาแพงๆนี่ก็คือจะเป็นนะ10สตางค์เลข1หางยาวที่เป็นเนื้อทองเหลืองจริงๆถ้าเกิดคุณมีเหรียญ10สตางค์เนี่ยคุณสามารถเอาโลหะเนี่ยถ้าคุณมีหลายเหรียญนะบ้านนึงมีหลายเหรียญเนี่ยคุณสามารถเอาโลหะมาเปรียบเทียบได้นะทองเหลืองทองแดงนะก็ความจริงดูด้วยตาก็แยกออกเนาะแล้วนะครับทองเหลือง ทองเหลืองก็มี1หางสั้นหางยาวแต่ถ้าเป็นทองเหลืองเลข1หางยาวนี่เล่นกันแพงครับหายากนะหายากครับผมตั้งแต่เปิดร้านรับซื้อมาเนี่ยผมยังได้ไม่ถึง20เหรียญอาจจะไม่ถึง10เหรียญด้วยซ้ำเลยนะจากอัตราการหามาอย่าง หามาเนี่ยนะหามาประกาศรับซื้อมา10ปีเนี่ยนะ10กว่าปีนี่เลยนะก็นะเจอน้อยมากนะแต่ถ้าว่าเจอได้มันก็เจอครับเจอนะแต่อย่างท่านอื่นนะครับนะอย่างนักสะสมท่านอื่นเขาก็เจอสวยๆเขาเจอบ่อยเหมือนกันนะแต่อันนี้คือในมุมของผมคือผมนะก็เจอไม่น่าจะถึง10เหรียญหรอกนะฮะในชีวิตนี้นะครับนะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะที่จะใช้มาประกอบกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นความรู้จากประสบการณ์มานะเวลาผมนะเรียนรู้จากนะอาจารย์หลายท่านนะครับท่านก็สอนนะสืบทอดองค์ความรู้มาเนี่ยนะครับนะเขาสอนว่านะ10สตางค์เนี่ยนะถ้าเป็นนะเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับนะถ้าเอาอย่างบางทีมันจะมีพวกที่เอาเนื้อทองแดงเนี่ยมาย้อมให้เป็นทองเหลืองอะไรเนี่ยเขาจะให้ดูขอบนะเขาจะให้ดูขอบความหนา ของ10สตางค์ที่เจอมานะจะหนากว่านะ10สตางค์เนื้อทองเหลืองเนี่ยจะหนากว่าทองแดงนะจะหนากว่าทองแดงแบบได้แบบชัดเจนมากถ้าอยู่ในสภาพเดียวกันนะไม่ใช่ว่าอุ้ยเอาสภาพอย่าง ยับยับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับใหม่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะแตกต่างอยู่นะแต่ถ้าเกิดเป็นสภาพเดียวกันเนี่ยคุณเอามานะคุณเอามาเทียบกันเนี่ยความหนาจะแตกต่างกันเนื้อทองเหลืองนั้นจะหนากว่าครับนะเหรียญจะหนากว่านี่หลายคนจะไม่รู้เรื่องนี้เลยนะจะหนากว่านะครับแล้วอย่างราคาอย่างที่จะเพิ่มมูลค่าอะไรได้อีกนะที่จะแพงๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอะไรที่แบบว่าเป็นประเด็นที่สามารถทำให้มูลค่าได้แพงขึ้นนะครับก็ให้ดูตรงตราแผ่นดินครับนะอย่างตราแผ่นดินเนี่ยนะครับนะตรงกลางเนี่ยจะมีตราแผ่นดินแล้วก็มีช้างมีอะไรอยู่ใช่ไหมล่ะถ้าไม่เลือนนะอย่างผิวเดิมแล้วถ้าไม่เลือนอย่างคมๆเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยนะตัวหนังสือตรงเนี่ยก็จะมีอย่างเส้นขีดๆอยู่ในหนังสือนะพวกนี้ถ้าไม่เลือนนะมูลค่าก็จะแพงขึ้นนะมูลค่าก็จะแพงขึ้นอีกนะมูลค่าก็จะแพงขึ้นอีกแล้วก็อย่าง ฝั่งที่เป็นด้านหัว ฝั่งที่เป็นด้านหัวของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยนะถ้าต้องดูที่เครื่องราชและลายเส้นพระเกศาถ้าเกิดอย่างมีความชัดมีอะไรคมหรืออะไรนี้ราคาจะพุ่งได้อีกนะแต่นี้ก็อย่างที่เห็นแหละนะอย่างที่เห็นว่าเหรียญนี้นะเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ ตรงกลางเลือนไปแล้วครับเลือนไปแล้วนะเลือนไปละนะไม่เห็นแล้วเนาะส่วนนะฝั่งนี้นะฝั่งนี้นะฝั่งนี้นะเส้นพระเกศาก็เลือนนะมีคราบมีอะไรถ้าส่องดูผิวจริงๆนะถ้าเราส่องดูผิวกันจริงๆนะเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นจุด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 ขรุขระผ่านการใช้มาโหดเลยแหละนะแต่ถามว่าหายากไหมก็หายากนะผมถึงกล้าซื้อเนี่ยนะผมถึงกล้าซื้อไงครับนะ10สตางค์นะเลข1หางยาวเนี่ยผมถึงกล้าซื้อนะนี่นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างที่นะ FC ส่งมาขายร้านปาหนันนะครับนะสวยๆนะครับสวยๆผมบอกเลยว่าถ้าสวยๆผิวเดิมนะเก็บรักษาอะไรไว้ดีหรือต่างๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะถ้าผมประเมินแล้วว่าอุ้ยนะตรงกลางชัดตรงกลางชัดนะครับนะแล้วก็ เครื่องลาดชัดผิวเดิมติดเกรด MS อะไรอย่างนี้แน่นอนนะครับก็นะเชื่อเลยนะเชื่อเลยว่านะคุณนั้น นะมีโอกาสได้สูงถึง 30,000 แน่ๆนะครับและนี่คือนะ10 สตางค์นะครับที่เอามาฝากกันนะครับนะศึกษาข้อมูลดีๆนะศึกษาข้อมูลดีเนี่ยผมบอกเลยว่าความรู้ผมไม่กักเลยนะผมให้ทุกท่านเนี่ยได้ศึกษาข้อมูลเพราะหวังว่าวันหนึ่งนะครับนะผมหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยนะท่านจะเจอแล้วสามารถเอามาขายผมได้คุณรู้ไหมว่านะแต่ก่อนเนี่ยผมเคยไปเดินตลาดของเก่าเนี่ยเหรียญอย่างเงี้ยนะกองกองปะปนนะกองกองปะปนอยู่กับนะพวก ขายแม่ค้าขายเหรียญอะไรทั่วไปนะไปค้นมาเนี่ยปรากฏว่าผมได้มาเหรียญหนึ่งในราคาน่าจะประมาณ100อ่ะนะประมาณ100นะก็ผมเอาไปขายได้หลักหมื่นเลยนะ นะในยุคหนึ่งเนี่ยนะคนก็เรียกโอ้ยซื้อร้อยขายล้านชัดๆก็นี่ไงก็คือมันมีความรู้ไงนะมันมีความรู้ไงแล้วความรู้ผมไม่ได้กักด้วยครับผมบอกตรงๆฮะผมให้ข้อมูลตรงๆนะครับอ่ะแล้วนี่คือนะ10นะสตางค์เลข1หางยาวเนื้อทองเหลืองนะครับที่นะลูกค้านะครับส่งมาจากภูเก็ตวันนี้นะขอบพระคุณจริงๆนะครับสำหรับคุณธีรนันท์นะครับจังหวัดภูเก็ตเลยนะจากภูเก็ตเลยนะครับตกลงราคากับแอดมินน็อตนะครับแอดมิน004ดูแลเคสนี้นะครับดูแล้วนะครับผมดูแล้วนะครับอะไรธรรมชาติหมดก็คงไม่มีอะไรปลอมนะก็คงไม่ปลอมมาหรอกคงไม่ได้เอาไป นะย้อมผิวอะไรอย่างนี้มานะครับนะก็คงไม่ได้ย้อมมานะครับนะและนี่ก็คือนะเอามานะฝากกันนะมาฝากกันนะครับนะอ่ะนะครับก็นะฝากด้วยกันนะใครมีตรงตามที่ผมรับซื้อนะครับส่งมาประเมินราคาตามช่องทางนี้นะ Facebook ปาหนันนะครับ Facebook ปาหนันนะครับนะ Line @ปาหนัน888นะครับร้านของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีใบประกันไม่ต้องมีค่าจองคิวอะไรต่างๆระวังเดี๋ยวนี้นะครับมิจฉาชีพนะมิจฉาชีพนะแอบอ้างเยอะเลยหลอกให้โอนเงินก่อนนะครับซึ่งฐานที่มั่นมันก็อยู่แถวประเทศนะเพื่อนบ้านนั่นแหละนะอยู่แถวประเทศเพื่อนบ้านนั่นแหละนะครับ มันกลายเป็นแบบโอ้อาชีพของแม่งพวกมันละนะมันก็มีปัญญาหาทำได้แค่นั้นแหละนะก็เราอย่าตกเป็นเหยื่อมันก็พอนะครับเดี๋ยวถ้ามีกฎหมายมีอะไรรองรับออกมาเยอะๆนะเกี่ยวกับพวก call center พวกมิจฉาชีพหรืออะไรเดี๋ยวมันผมก็หวังว่าสักวันมัน จะหายไปเนาะนะช่วงนี้ก็คือนะเป็นอะไรที่แบบว่านะ แบบนะเดือดร้อนชาวบ้านจริงๆนะครับ